ไม่มีใครกล้าค้านนี่เป็นภาคปฏิบัติของท่านเขาทิ้งไปงั้นเสียก่อน ไม่กล้าค้าน พวกอภิธรรมก็มาหาผม อาจารย์ใหญ่ของอภิธรรมนมาแต่ไม่กล้าจะมาถามยังไงนะ จะเอาอภิธรรมมาถามผมไม่เคยมาถามนะถามมาถามที่มันจะใส่ใต้คางกันนะ วันนี้มันจับจ้ออยู่กับนี่แล้วนี่จะว่าไงไม่ได้คุยนี่ อภิธรรมไปจากไหนนั่น ใครเป็นผู้รู้อภิธรรมถ้าไม่ใช่จิตนั่น กิริยาการของอภิธรรมทั้งหลายไปจากไหนแน่ จะมารู้ว่ารู้แต่ลำต้นอาการของมันทั้งหมดมันก็ต้องรู้สิ จิตเท่านั้นดวงเท่านี้ดวง เหมือนต้นไม้มันมีต้นเดียวเท่านั้นแหละ ไอ้กิ่งมันไปนับดูสิ รากฝอยมันเท่าไหร่นั่น ประมาณได้ไงจะไปหานับกิ่งนั่นกิ่งนี้ใบนั่นใบนี้ แล้วรากฝอย นั่นรากฝอยนี้กว่าจะมาถึงต้นมันเลยตายก่อน หวดมันเข้าไปสิ ขุดมันลงไปขุดลงไปรากฝอยมันอะไรขุดลงไปจนกระทั่งถึงรากแก้วค้น ถอนพรวดขึ้นมาแล้วเอาสิ กิ่งไม่จำเป็นไปนับมันอะไร มันมีกี่กิ่งมันตายไปด้วยกันหมดนั่นแหละ ไม่มีเหลือแล้วนี่ขอให้ลงในวงสัจธรรมนี่เถิดนี่แหละรากแก้วรากฝอยอยู่ตรงนี้ ฟาดมันกันลงตรงนี้เลยฟันลงตรงนี้ขุดลงตรงนี้ อย่าไปหลงกิริยาการภายนอก พอพูดนี้เราเลิกถึง ท่านเจ้าคุณพรหม คือหมอเขามาบวช รู้เขาลาราชการมาบวชไงนะแล้วเขาเขียนแผนที่อวิชชาไว้โอ้ยเป็นวงเขาเขียนก็ดีของเขานะเพราะพวกนี้พวกนัก เขียนนี่ เขาเขียน เป็นวงของอวิชชาเป็นอย่างนั้น เรื่องอวิชชานั้นสังขารเป็นอย่างนั้นนี่ มาดูนี่ท่านอาจารย์ท่านเดียวอาจารย์น่ะ ต้องดูนี่เขา เขียนแผนที่ของอวิชชาว่างั้น <laughs> ขำดีนะ มาดูว่าผมไม่ดูแล้วว่ะ ขี้เกียจดูเสียเวลาเวลาวางนี่เลยผม ถ้าจะปฏิบัติตามเขียนนี้ถึงวันตายมันก็ไม่รู้อวิชชาแล้วนะวะ อวิชชาไม่ได้เป็นแบบเขียนนี่นะวะแบบเขียนกับอวิชชามันผิดกันคนละโลก ปฏิบัติอวิชชาปฏิบัติตามแบบนี้คือตายทิ้งกระเป๋านะวะ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาเอาตอกแขนงกันไปนู่น จับมันลงต้นตอวิชานี่กิ่งแขนงมันอยู่ที่ไหนมันลงที่นั่นหรอฟาดกันลงตรงนั้นนี่ มันม้วนชาโดลงไปเลย บอกงั้นอย่างนั้นเหรออย่างนั้นมาฟังด้วยความสนใจอย่างนั้นแหละมา นี่มันอวิชชาเขียนอย่างนี้มันหลอกเจ้าของอะไรวะ อย่าเข้าใจว่าจะแก้กิเลสได้มันสักนิดหนึ่งเลยว่ะแผนแบบแผนนี่หนาว่ะแก้ไม่ได้เราบอกนี่เลย นี่ยืนยันได้เลยว่าแก้ไม่ได้ว่านี่เลย เอาถ้าอยากจะทราบเรื่องอวิชชาไม่ต้องมาเขียนแปลมันเอาฟาดมันลงไปหัวใจนี่เลย มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงอยู่กับเรื่องอะไรรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสพิจารณามันจะให้หนีเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา เถอะอสุภะอสุภังเอามันตรงนี้นี่แหละตรงมันที่จะม้วนชาดกวิชา ฟาดลงไปฟาดลงไปนี่สุดท้ายมันก็อนิจจังทุกขังอนัตตามันไปรวมอยู่ที่หัวใจทั้งหมดนั่นแหละว่า อสุภะอสุภังมันก็รวมอยู่ ที่หัวใจจะเป็นผู้รู้ผู้เห็น เพราะสิ่งนี้มันมีอยู่แล้วนี่ เพียงจะมาเขียนแปลนเขียนจนวันตายผมไม่ได้เรื่องแล้ว ผมเลยไม่อ่านผมไม่อ่านเสียเวลาผมฟังนี่เลย <laughs> ก็เป็นกันเองเนี่ยแล้วท่านจะคุณพรหมวนวนาถ ถ้าคนอื่นผมก็พี่พูดอีกแบบหนึ่งผมไม่ได้พูดแบบเดียวกันนี่ ทำให้กิเลสมันหัวเราะนี่วะ เอาให้กิเลสมันร้องไห้เป็นไรวะ จะเอาอะไรมาหลอกวิชาปัญญาสัมปลา อย่ามาหลอกเลย จะเอาเป็นเอาโลกแบบโลกมาใช้กับ ทำไม่ถูกมันคนละโลก แม้แต่ปริยัติไม่ได้ประมาทนะ ปริยัติเราเรียนมาแท้ๆนี่ในขณะที่ไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องปริยัติไปเกี่ยวข้องยุ่งหมด ให้เกิดประโยชน์ ทางพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านมาพูดกับผมไม่ลืมนี่ฝังหัวใจลึกที่สุด ไม่มีวันถอน ไปหาท่านเป็นวันแรกซะด้วย ว่างี้ ท่านมหาก็เรียนมามากพอสมควรจะเป็นมหาแต่อย่าว่าผมประมาททำผมพิจารณาพวางท่านยกมือขึ้นเลยนะ ทำท่านเรียนมามากน้อยให้ยกบูชาไว้ก่อนเวลานี้ยังไม่เกิดประโยชน์สำหรับท่าน ให้ท่านพยายามทำจิตของท่านเนี่ย เอาจิตของท่านให้ได้ให้มีความสงบเยือกเย็น เอาตรงนี้นะอย่าจะไปยุ่งกับ ปริยัติที่เรียนมามากน้อย เวลานี้ยังไม่สมควรจะก่อความวุ่นวายให้เจ้าของเปล่าให้เกิดประโยชน์ท่านว่างั้น เอาทำจิตของเราให้มันสงบให้ได้นะ จะสงบด้วยวิธีไหนเอาให้มันสงบให้ได้ตรงนี้ ท่านว่างั้นนะ เมื่อถึงคราวที่มันจะวิ่งหา ออกถึงกันแล้วประสานกันแล้วเอาไว้ไม่อยู่ท่านว่านี่นะเนี่ยมันแหมมันถึงใจนะ เมื่อถึงการเวลาที่ควรจะวิ่งประสานกันระหว่างกับปริยัติกับปฏิบัติแล้วจะเอาไว้ไม่อยู่จะต้องวิ่งถึงกัน ตลอดเวลาท่านว่านี่ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่ เป็นปฏิบัติมาแล้ว เพราะว่างั้นก็เอาอย่างท่านว่าเพราะเราผมมันเห็นตรงนี้นะ เชื่อครูบาอาจารย์แล้วจะไปแย้งท่านได้ไงเมื่อเชื่อแล้วฟาดตั้งแต่จิตลงไปมันได้รับความสงบ ความสงบแล้วมันก็อยู่นั่นเสียจนกระทั่งท่านลากออกสู่คัมภีร์พูดง่ายๆว่ามันควรจะวิ่งหาคัมภีร์แล้วก็วิ่งเรื่อยเหมือนอย่างนั้นนะทีนี้ ถึงไล่ออกทางด้านปัญญา พอออกทางด้านปัญญาแล้วนั่นนะทีนี้ มันรู้มันเห็นอะไรๆ มันวิ่งใส่ปริยัติ ทั้งฝ่ายแก้ฝ่ายถอดฝ่ายถอนและผลที่ปรากฏแล้วยังต้องเอาปริยัติมายืนยันอีกทีนึงทั้งที่แน่ในใจแล้วยังต้องเอาปริยัติมายืนยัน การปฏิบัติเป็นยังไงนี่เป็นยังไงเอาปริยัติเข้ามาเทียบปุ๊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 บในขณะปัญญามันวิ่ง มันวิ่งของมันเองที่นี่จังนี้ประสานกันอย่างนี้ถึงขั้นมัน ประสานอย่างที่ท่านว่ามันไม่ได้ผิดเลยนี่นะ ไม่ยอมได้ยังไงเพราะความจริงเป็นอย่างนั้นเมื่อไปถึงขั้นแล้วมันเป็นอย่างที่ท่านว่าจริงเอาไว้ไม่อยู่ว่านะ ยังไงมันต้องวิ่งประสานกันเลยท่านว่าแต่เวลานี้ยังไม่เกิดประโยชน์อย่านำปริยัติเข้ามายุ่งนะ ว่ามันจะเกิดสัญญาอารมณ์แทนที่จะให้รับความสงบเป็นพื้นเป็นฐานที่จะพิจารณาต่อไปมันจะเป็นไปไม่ได้ท่านว่า ผมไม่ลืม พอถึงขั้น ปัญญาที่มันจะวิ่งประสานกันแล้วโอ้โห มันเหมือนกับมันพลิก โลกธาตุนู่นนะ ว่าไง มันปับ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 อะไรจะเร็วยิ่งกว่าปัญญาวะ อะไรเหนื่อยแล้วเนี่ยเอาเก็บอันนี้เลิกกันเหนื่อยแล้วเนี่ย พูดแล้วไม่ได้